วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการแพ็คเรดโอ๊ค1กิโลนะเรดโอ๊คเนี่ยเขาจะมีความกรอบอร่อยมากๆซื้อไปทานเองก็ดีร้านอาหารก็จะชอบซื้อไปจัดจานเพราะว่าจะได้สีสันของผักนุ้ยก็จะปลูกทุกรอบเลยนะคะเรดโอ๊คขาดไม่ได้จริงๆหลายคน
คะ ลูกมาก หรือ ค่ะ ด้วย หลัง
request เข้ามาว่าให้นุ้ยแพ็คเรดโอ๊คให้ดูหน่อยเลยจ้าจัดให้ตามคำเรดโอ๊ค1กิโลก็จะได้ประมาณ
ได้ ขอ
6-7 ต้นบางรอบถ้าแดดดีอากาศก็จะได้
แต่ ดี
5-6 ต้นโลเท่านั้นค่ะคือเรดโอ๊คสายพันธุ์ที่นุ้ยปลูกน้ำหนักเขาจะค่อนข้างดีมากๆเป็นพุ่มสวยงามมากๆเลยค่ะปลูกรอบไหนไม่เคยผิดหวังเลยนะคะเรดโอ๊ควิธีการแพ็คผักของนุ้ยก็จะง่ายๆเลยจัดเรียงใส่ภาชนะที่สามารถนำใส่ถุงก็จะใช้เป็นกระสอบข้าวก็นำน้องเข้าไปไว้ในถุงแพ็ค1กิโลพอดึงกระสอบออกก็จะเป็นระเบียบสวยอย่างที่เห็นเลยวิธีการแพ็คผักของนุ้ยก็ง่ายๆไม่ต้องเป่าลมเลยนะคะถุงทางด้านขวางพับลงประมาณ
ค่ะ เราก็จะ ค่ะ วิเนี่ย ค่ะ หน่วยได้ แล้วค่ะ พอ ค่ะ จับ
2-3 ชั้นแล้วก็เก็บเข้ามัดรวมกันก็จะพองแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะทุกคนว่าสวยงามไหมคะของเราก็จะไม่ทับ
แล้ว น้องกัน คะ ผัก